จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ อาจารย์แม่แรนดอมออกมา ตอนนี้เขาคนนั้นของคุณนะคะ รู้สึกว่าคบกันมา ศึกษาดูใจกันมาระยะใหญ่แล้วนะ คบกันมานานแล้วนะ มีคอมมิตเมนต์กันแล้วนะคะ ตอนนี้เขา เหมือนเขาจะไม่รออะไรแล้วนะ คนของคุณน่ะ เหมือนเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาไป ให้มากกว่านี้ ให้ไกลกว่านี้ เขาอยากจะดูแลคุณน่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้คือเขามั่นคงกับคุณมากๆเลยอะนะคะ ตอนนี้เขาเครียดนะ ชีวิตเขาค่อนข้างวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานภาระต่างๆที่ต้องดูแลรับผิดชอบ นะคะ เขาเหงา นะคะ เขารู้สึกว่าเวลาที่มันไม่มีคุณน่ะ มันโดดเดี่ยวอะนะคะ มันไม่มีความสุขอะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือโลกทั้งใบของเขาที่มาเติมเต็ม มันทำให้เขามีความสุข ช่วงเวลาค่ำคืนเขาแอบส่องคุณ ดูคลิป ดูภาพถ่าย นะคะ หรือตามสืบ ตามเช็ค ตามส่องทุกแพลตฟอร์ม ทุกช่องทาง ทุกแอปเลยนะคะ เขาคิดถึงเรื่องราว 18 บวกกับคุณ นะคะ ตอนนี้เขาเนี่ยตื่นรู้ อะไรบางอย่างแล้วว่าหัวใจของเขาเนี่ย มันขาดคุณไม่ได้อะนะคะ บางคู่บางคนเนี่ยเขาเตรียมเดินทางมาหาคุณด้วยนะ หรืออาจจะเตรียมโยกย้ายนะคะ ที่จะมาอยู่ด้วยกัน จากที่พลังงานหน้าไพ่ที่อาจารย์แม่เห็นในวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ บางครั้งตัวเขาเองนะ ก็รู้สึกแบบ มันความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันไม่ขยับหรือไม่คืบหน้าไปกว่านี้ เขามองว่า ตัวคุณเองนะคะ อาจจะ เปลี่ยนใจไปจากเขานะ เพราะเขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยมีอุปนิสัยนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่ค่อนข้าง เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว มั่นคงชัดเจน ตัวคุณเนี่ยจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะ ส่วนตัวเขาเนี่ยจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ นะคะ ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภ นะคะ กันนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะในฝั่งตัวเขานะเด่นๆเลยตอนนี้เขาอยากจะแบบ ดูแลคุณอยากอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณมีหัวใจให้คุณนะคะเพียงคนเดียวมีความรักให้คุณเพียงคนเดียวนะคะเห็นไหมคะ อ่ะมาดูซิอีกสัก3ใบยังไงต่อ นะคะสรุปนะคะ อาจารย์แม่ดีใจกับ คนนะคะที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะพลังงาน energy วันนี้มันปังไพ่ปังมากๆไพ่สวยมากๆเลยอ่ะ คือเขาไม่ไหวแล้วอ่ะเขาไม่อยากรออะไรแล้วอ่ะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันคืบหน้าให้มันรุดหน้าให้มันชัดเจนคืออยากจะมาสร้างความมั่นคงนะอยากจะมาดูแลอุปถากอุปถัมภ์อยากจะมาใช้ชีวิต คู่กับคุณนะคะ ยังไงต่อ บอกเลยนะคะคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะก่อนหน้าเนี่ย เอาละเขาเองอาจจะเป็นเสือนะคะ เป็นเสือมาก่อนแต่ตอนนี้เป็นเสือที่สิ้นลายแล้วนะคะ คุณผ่านการ คบผ่านการทดลองคุยนะคะผ่านการดูเชิงกันมาแล้วนะคะแล้วก็มีคอมมิตเมนต์มาแล้วนะคะได้เจอได้เที่ยวได้เดทได้ศึกษานิสัยใจคอกันมาเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ปัญหาภาระต่างๆนะคะ ทั้งหมดของเขาเดี๋ยวเขาจะเคลียร์นะคะเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่ กับคุณนะตอนนี้เขาเนี่ย พร้อมแล้วนะคะแล้วก็เขามองว่าตัวคุณน่ะค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์มากๆตัวเขาเองก็ดูดีมีเสน่ห์เช่นกันและเขาก็ พร้อมนะคะที่จะ ถอดเขี้ยวเล็บถอดเขี้ยวงาต่างๆนะคะเพื่อที่จะมาเริ่มต้นกับคุณนะคะคุณคือโลกใบใหม่ของเขาชีวิตใหม่ของเขานั่นเองนะคะเอาละน้อมรับพลังงานดีๆกันไปเลยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัววันนี้มีคิวว่างคิวปกติว่างอยู่2คิวเนาะแล้วก็ 7-31 อาจารย์แม่นะคะมีงานเนาะต้องเดินทางยังไงแล้วนะคะก็อาจารย์แม่จะรับเฉพาะคิวด่วนเท่านั้นนะวันที่ 7-31 มีนาคมนะคะแล้วพบกับ อาจารย์แม่ได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ